คำบันดาลตอนทำบาปเพราะห่วงสวย ป้าลอยเดิมเป็นคนพื้นเพบางมูลนากจังหวัดพิจิตรแต่ต่อมาได้ย้ายมาตั้งรกรากอยู่กรุงเทพกับลูกสาวและลูกเขย บ้านป้าลอยกับบ้านของดิฉันอยู่ไม่ไกลกันนักห่างกันช่วงป้ายรถเมล์เดียวแต่บ้านป้าลอยต้องเข้าซอยไปหน่อย เราชอบพออัธยาศัยกันจึงไปมาหาสู่กันเสมอป้าลอยเป็นคนใจดีมีอารมณ์ขันชอบคุยและเล่าเรื่องเก่าๆเกี่ยวกับตัวของป้าเองให้ฟังและอนุญาตให้นำเรื่องของป้ามาเล่าต่อเพื่อจะได้เป็นเครื่องเตือนสติไม่คนหลงผิดทำบาปอีก ป้าลอยเล่าว่าสมัยป้ายังเป็นสาวรุ่นอายุประมาณ 17-18 ปีกำลังสาวและสวยสครานตาผิวพรรณเกลี้ยงเกลาเหมือนหยวกกล้วยเพราะว่าป้าลอยมีเชื้อจีนจึงเป็นที่หมายปองของบรรดาหนุ่มๆในละแวกนั้น ด้วยเหตุนี้ป้าจึงรักและถนอมเนื้อถนอมตัวของแกมากแดดลมไม่ต้องใบหน้าเลย แต่แล้ววันหนึ่งเกิดเคราะห์ร้ายด้วยความสนและสนุกตามวัยแกปีนขึ้นต้นหว้าใหญ่เพื่อเก็บลูกหว้าขณะที่กำลังเหนี่ยวกิ่งหว้าอยู่นั้น เจ้ากรรมกิ่งหว้าเกิดเปราะจึงหักโครมลงมาครูดแก้มซ้ายเป็นรอย แผลยาวเกือบ1 นิ้วเลือดออกซิบๆป้าตกใจมากรีบลงจากต้นหว้าส่องกระจกดูก็เห็นเป็นแผล ทำให้กลุ้มใจมากถึงกับน้ำตาซึมกลัวจะเป็นแผลเป็นทำให้น่าเกลียดความสวยจะหายไป เพราะหมอศัลยกรรมตกแต่งสมัยนั้นก็ยังไม่มี เพื่อนบ้านที่อาวุโสกว่ารู้เข้าจึงแนะนำให้เอาดีปลาช่อนสดๆทาที่แผลจะทำให้แผลให้สนิทไม่มีร่องรอยแผลเป็น เมื่อได้รับคำแนะนำป้าก็ทำตามทันทีตามคำแนะนำของเพื่อนบ้าน ป้าลอยไม่รอช้ารีบไปตลาดไปหาซื้อปลาช่อนเป็นๆตัวขนาดเท่าข้อมือมาตัวหนึ่ง เมื่อถึงบ้านไม่รอช้าใช้ไม้ทุบหัวปลาปลาตัวนั้นมันกระดิ่นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอย่างสาหัส พอปลาหยุดดิ้นป้าก็เอามีดผ่าท้องควักเอาดีปลาออกมาทาแผลบนใบหน้าเพื่อหวังว่าจะให้แผลนั้นหายสนิทและไม่ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้ปลาจะเป็นอย่างไรป้าไม่ได้สนใจบาปกรรมเป็นอย่างไรป้าไม่เชื่อ ขออย่างเดียวคือตัวเองยังสวยเป็นใช้ได้โดยป้าเอาชีวิตของปลามาสังเวยความสวยของตัวเอง อยู่ต่อมาไม่นานป้าก็แต่งงานกับหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง ซึ่งทำงานการบัญชีป้าทำหน้าที่แม่บ้านยังไม่มีขาดตกบกพร่องจนกระทั่งมีลูกสาว2 คน วันนั้นดูเหมือนจะเป็นวันพระเพราะป้าต้องทำขนมไว้ขายและไว้ทำบุญพอป้านึ่งขนมถ้วยฟูเสร็จก็ยกลง ตั้งไว้จนเย็นจึงแกะออกใส่กระมังแล้วก็หันไปหยอดชุดใหม่ต่อไปกำลังเพลินอยู่กับงาน ก็ได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กข้างหลังจึงเหลียวไปดูก็เห็นแมวผอมสีดำตัวหนึ่งมันกำลังเลียขนมอย่างมีความสุข ตอนนั้นป้ายังเป็นคนโมโหร้ายและระงับอารมณ์ไม่อยู่มือไวกว่าความคิด ฉวยได้ไม้พายสำหรับทำขนมก็หวดลงไปที่แมวตัวนั้นทันที แมวก็ไวทายาทกระโดดพุ่งออกไปทางหน้าต่างไม้พายจึงพลาดไปโดนก้นมันอย่างจังแมวตัวนั้นมันก็ร้องสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดป้ากำลังโกรธจึงไม่ได้ใส่ใจอีกไม่กี่วันต่อมาป้าจึงรู้ว่าแมวตัวนั้นมันมีท้อง และได้แท้งลูกอยู่ที่โคนต้นไม้เพราะฝีมือของป้าเอง ป้ารู้สึกสงสารและเสียใจที่ทำไปเกินเหตุแต่ก็สายเกินแก้เสียแล้ว ปีต่อมาป้าลอยท้องลูกคนที่3ได้2 เดือน เพราะมีลูกมาแล้วถึง2 คนจึงไม่ระมัดระวังตัวเหมือนท้องแรก วันนั้นก้าวลงบันไดอย่างรีบร้อนผ้าถุงขยาวกรอมขาทำให้ไม่สะดวกในการก้าวขึ้นลงเร็วๆจึงสะดุดขาตัวเองตกลงมาก้นกระแทกพื้นอย่างแรงป้าลอยบาดเจ็บสาหัสถึงกับสลบไปพ่อบ้านจึงรีบพาส่งโรงพยาบาล ผลปรากฏว่าป้าได้รับความกระทบกระเทือนอย่างแรงก็เลยทำให้แท้งลูกเลือดออกมามากจึงต้องนอนสมมองดูขวดเลือดขวดน้ำเกลืออยู่เกือบเดือน แม่มาเยี่ยมถึงกับร้องไห้กลัวว่าป้าจะตายการบาดเจ็บครั้งนี้ป้าแทบเอาชีวิตไม่รอด จึงคิดขึ้นมาได้ว่ามันน่าจะเป็นผลกรรมที่ทำให้แมวแท้งลูกและกรรมนั้นได้ตามมาสนองป้าแล้วในชาตินี้ เมื่อคิดได้ป้าจึงอดทนและขออโหสิกรรมต่อแมวตัวนั้น พอหายดีแล้วป้าก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ลูกแมว ช่วงหลังมานี้ป้าเชื่อเรื่องบาปบุญบ้างแล้วเริ่มเข้าวัดเข้าวาที่โอกาสจำนวยต่อมาอีก3 ปีป้าก็ได้ลูกสาวคนที่3ซึ่งเป็นคนสุดท้องป้าอยู่ต่อมาอย่างมีความสุขจนอายุได้ประมาณ47 ปีก็เกิดป่วยกระสอบกระแสะแน่นท้องปวดท้องคลื่นไส้ข้าวปลาก็เบื่อร่างกายเริ่มซูบผอมลง แต่เพราะเป็นคนอดทนจึงไม่ไปหาหมอหากเมื่อความเจ็บป่วยทวีมากขึ้นจึงจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลหมอตรวจและบอกว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีต้องผ่าตัดเท่านั้นจึงจะหาย ได้ยินแบบนั้นป้าก็ใจหายวาบนึกถึงตอนที่ผ่าท้องปลาเอาดีมาทาหน้าป้าเป็นคนใจแข็งและทำใจได้ จึงยอมรับสภาพที่ตนทำไว้การผ่าตัดครั้งนี้ป้าเจ็บปวดมากทุกข์ทรมานเหมือนเข็มพันเล่มทิ่มลงไปที่บาดแผล กว่าจะหายคืนสภาพเดิมก็เป็นเวลานานแต่ระหว่างนี้ป้าก็ฟังธรรมนั่งกรรมฐาน เรื่องจะให้ทำบาปทำกรรมแบบนั้นอีกขอห่างไปชั่วชีวิตและป้าก็ทำอย่างที่อธิษฐานไว้จนกระทั่งปัจจุบันป้าอายุได้62 ปีแล้ว ขอฝากถึงท่านผู้ฟังทั้งหลายเมื่อได้ฟังเรื่องราวของป้าลอยแล้วขออย่าได้หลงผิดอย่างป้าลอยเลย กรรมบันดาลตอน อีกาอาฆาต เมื่อกว่า50 ปีก่อนที่หมู่บ้านเมืองแกอันเป็นหมู่บ้านชนบทห่างไกลความเจริญผมเป็นญาติกับคนที่พบเห็นเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้เล่าผมฟังถึงเคราะห์กรรมซึ่งเกิดกับครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้าน หัวหน้าครอบครัวมีชื่อว่านายทัศน์แกมีเมียชื่อนางสุขและลูก2 คนกำลังน่ารักน่าชัง นายทัศน์นางสุขพากันมาตั้งหลักปักฐานที่หมู่บ้านแห่งนี้ อาชีพของนายทัศน์คือการทำนาและนางสุขก็อยู่บ้านทำงานเลี้ยงลูกไป พอถึงเดือน6ทุกคนในหมู่บ้านแห่งนั้นก็ลงไร่ไถนากัน นายทัศน์ผู้นี้แกเป็นคนขยันลงนาตั้งแต่เช้าไปถากถางที่นาของแกที่ยังเป็นป่าอยู่ เพื่อจะทำเป็นที่เพาะปลูกต่อไปธรรมดาถ้าแกไปทำงานหนักแบบนี้แกจะไม่ให้นางสุขเมียของแกไปด้วย เพราะเมียของแกกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่3ให้แกอยู่ แกจึงให้นางสุขอยู่บ้านดูแลลูกส่วนนายทัศน์ก็ไปนาแต่เพียงผู้เดียว พอไปถึงนาแกก็เอาห่อข้าวห้อยไว้กับกิ่งไม้แล้วตนเองก็ไปทำงานถางป่าต่อไป บังเอิญมีอีกาตัวหนึ่งบินมาจับกิ่งไม้ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ที่นายทัศน์ห้อยห่อข้าวอยู่ จะเป็นด้วยความมักง่ายของนายทัศน์เองที่ลืมปิดฝาหม้อข้าวก็ไม่ทราบได้ พออีกาตัวนั้นมันมองเห็นตะกร้าข้าวมันก็ร้องกากา แล้วก็หันหน้าเหลียวหลังมองดูคน สักครู่มันจึงโฉบบินลงไปที่ตะกร้าข้าวของนายทัศน์ตะกร้าข้าวก็เอียงไปเอียงมาหม้อข้าวที่อยู่ในนั้นก็ร่วงตกลงพื้นดินข้าวก็หกตกเกลื่อนกระจายจากหม้อ ส่วนอีกามันก็ตกใจบินหนีไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆ พอมองเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็โฉบบินลงมากินข้าวที่หกกระเด็นอยู่บนพื้นดิน พอถึงตอนเที่ยงนายทัศน์ก็หยุดพักเพื่อจะมากินข้าวแค่เดินเกือบจะถึงที่ซึ่งห้อยตะกร้าข้าวเอาไว้จังหวะนั้นแกก็เห็นอีกาบินขึ้นฟ้าก็เกิดความสงสัยพอเดินมาถึงก็เห็นหม้อข้าวหม้อแกงตกอยู่กับพื้นนายทัศน์ซึ่งกำลังหิวจัดก็เกิดความโกรธอีกาตัวนั้นมาก แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่ร้องไล่มันไปเท่านั้น วันต่อมานายทัศน์จึงทำกับดักจะจับอีกาตัวนั้นให้ได้แล้วก็นำไปทำงานด้วยพร้อมกับนึกกระยิมในใจว่าวันนี้แหละแกจะจับอีกาตัวนั้นให้ได้ จะเป็นด้วยสัญชาตญาณของอีกาหรืออย่างไรก็ไม่ทราบที่ว่าพอมันได้กินที่ไหนมันก็จะกลับไปกินที่นั่นอีกวันนี้ก็เหมือนกับวันก่อนอีกาตัวนั้นมันก็บินกลับมาที่เดิมพอไม่เห็นคนก็ลงมากินอีก และทันทีที่มันบินจับตะกร้าก็ถูกกับดักของนายทัศน์เสียก่อนมันจึงร้องกากาด้วยความตกใจ ฝ่ายนายทัศน์มาได้ยินเสียงก็ไม่รอช้าแกรีบวิ่งมาจับอีกาทันทีพอจับได้ก็คิดจะฆ่าแต่ก็ไม่สมกับความแค้นของแก จึงเอามีดตัดเท้าและปากของอีกาตัวนั้นเพื่อที่มันจะได้ไม่มาขโมยกินข้าวของแกอีกต่อไปจากนั้นแกก็ปล่อยอีกาตัวนั้นไป อีกาเมื่อถูกปล่อยไปก็บินกระเสือกกระสนมันก็บินขึ้นขึ้นลงลงวนไปวนมานายทัดเห็นดังนั้นแกก็หัวเราะชอบใจ จนกระทั่งอีกาตัวนั้นกระเสือกกระสนบินหายเข้าไปในป่า เลิกงานวันนั้นแกก็เดินกลับบ้านด้วยความสบายใจ พอถึงบ้านแกก็พบเพื่อน 4-5 คนจึงนั่งพูดคุยกันเป็นเวลานานแต่ก่อนที่เพื่อนของแกจะกลับบ้านนายทัดก็คุยเรื่องที่ตนทำกรรมกับอีกาตัวนั้นด้วยความสนุกปาก เพื่อนอีกคนก็พูดเตือนแกว่า เอ็งไม่น่าจะไปทำทารุณกรรมกับอีกามันเลยมันเป็นบาป ส่วนนายทัดก็ทำเป็นไม่สนใจก่อนจะเดินกลับบ้านไปเขายังพูดว่าสมน้ำหน้าที่มันทำให้ข้าหิวข้าวในวันนั้น นายทัดคนนี้แกไม่เคยเชื่อคำที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วและบาปกรรมมีจริงทำบุญให้ทานมีผล และคำที่ว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวมันมีจริง อีกหลายเดือนต่อมา นางสุขผู้เป็นภรรยาของแกก็มีท้องแก่ขึ้นครรภ์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็ครบกำหนดคลอด นายทัดก็ไปตามหมอตำแยมาที่บ้านเมื่อมาถึงก็จะกลานทำคลอดให้นางสุข ส่วนนายทัดก็กุลีกุจอไปต้มน้ำร้อนซึ่งหมอตำแยสมัยก่อนจะใช้น้ำอุ่นอาบให้เด็กหรือล้างตัวเด็กที่เพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆเมื่อนายทัดได้ยินเสียงลูกร้องก็อดดีใจไม่ได้ที่ลูกคลอดออกมาด้วยความปลอดภัยแต่แทนที่หมอตำแยจะดีใจยิ้มแย้มกับการคลอดลูกของนายทัดแกกลับทำหน้าเสียจึงสร้างความแปลกใจให้กับนายทัดมาก นายทัดไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปดูลูก ก็พบว่าลูกของตนมีสภาพแปลกแตกต่างไปจากลูกคนอื่น ที่น่าแปลกก็คือปากของทารกมีรอยเหมือนถูกตัดลูกของนายทัดไม่มีเท้าทั้งสองข้างเหมือนกับอีกาตัวนั้นที่แกทำกรรมกับมันเอาไว้ บัดนี้กรรมที่นายทัดได้ทำกับอีกาตัวนั้น ได้ตามมาสนองผลให้กับแกอย่างทันตาเสียแล้วและลูกของนายทัดคลอดออกมาที่เพียง 2-3 วันก็ต้องตายจากไป เพราะเด็กไม่ปกติมีอวัยวะไม่ครบ32เหมือนคนทั่วไป นายทัดจึงไปนิมนต์พระมาสวดมนต์เย็นที่บ้านตอนเช้าก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกพร้อมทั้งทำบุญให้กับอีกาตัวนั้นที่นายทัดที่ทำร้ายมันตัดปากและตัดขาของมันด้วย ตั้งแต่นั้นมานายทัดก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแกหมั่นเข้าวัดทำบุญรักษาศีลทุกวันพระ จนทุกวันนี้แกก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมัคคนายกของวัดในหมู่บ้านไปแล้ว ฉะนั้นท่านจะไม่ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์ที่ท่านทำบาปทำกรรมไว้หรือถ้าท่านคิดว่าเอาไว้ตอนแก่ค่อยทำผมคิดว่าท่านคิดผิดเสียแล้ว เพราะชีวิตของคนเรามันเป็นอนิจจังไม่แน่ไม่นอนท่านอาจจะมีชีวิตไม่ถึงตอนแก่ก็ได้ และท่านจะรู้ถึงวันตายของตัวเองหรอกหรือ ฉะนั้นจึงควรทำบุญในขณะที่ยังพอทำได้ในตอนที่มีเรี่ยวแรงอยู่ ก่อนที่จะสายเกินไปสำหรับชีวิตของคนเรา ท่านผู้เป็นพ่อแม่ควรจะเป็นตัวอย่างแก่ลูกหลาน เป็นตัวอย่างในการทำความดีให้ลูกหลานเห็น แล้วผลแห่งการทำความดีนั้นก็จะทำให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป